ไอ้กาก อยาก1-1อะครับ ใครก็ได้ <laughs> ใครก็ได้มาดีครับผม ว้าปั่นสักหน่อย โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel JoExsalader นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับ Rov เซิร์ฟเบต้าจีนนะครับผมก็วันนี้นะครับมันอัปเดตครั้งใหญ่นะครับผมเอา skin เข้ามาปรับ Valor Pass ใหม่นะครับผม 5v5 จัดอันดับหรือโหมดต่างๆนะครับผมแม่งสามารถเล่นได้เลยนะครับ ก็ คลิปนี้นะครับผมเป็นคลิป ลง rank ไหม ไม่เอาดีกว่า เป็นคลิปอัปเดตดีกว่า อัปเดตเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ว่ามันอัปเดต skin อะไรเข้ามานะครับ อ่ะเอามายังไง300ปะ ช่างแม่งครับผม ก็ไปดูกันดีกว่าว่ามันอัปเดต skin อะไรเข้ามา Valor Pass มีอะไรมั่งนะครับผม แล้วก็ กิจกรรมต่างๆนะครับผมไปดูกัน let's go โอเคครับผมก็ ฮีโร่ตัวใหม่เซิร์ฟเบต้าจีนเข้ามาแล้วนะครับผมเป็นฮีโร่สาย carry นะครับผมยิงไวนะครับ ก็เป็นลาวิเลสตัวนี้นะ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ลาวิเลสนะครับผม เพิ่งเข้ามานะครับ ได้จากไหน ได้จากเปิดกล่องนะครับผม เปิดกล่องนะ ก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเปิดกล่อง 3 กล่องเลย เห็นอะ3กล่องนี้นะครับผม ผมจะเปิดให้หมดเลย 3 กล่องนี้ แล้วก็ ว้าว เทโอนัทนะครับ ร่าง robot นะครับผม ร่าง legend นะ โอ้โห ต้องการพอดีเลย ราคาถูกมาก โอเค เดี๋ยวไปดู skin นะครับผม skin ว่ามีอะไรมั่งนะครับ เซิร์ฟนี้ต้องใช้ VPN นะครับผม VPN เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผม VPN ของอะไรนะครับ ก็เดี๋ยวเลื่อนไปดูครับผม มี skin อะไรมั่ง skin นะครับผม ตัวนี้เลย ตัวอะไรวะ กดเข้าไปดูเลย ซื้อได้ด้วย ว่าเป็นลอเรียวนะครับผม ลอเรียวร่างเก่านะครับผม ร่างเก่า แต่แม่งเอาอันนี้มาใหม่ แม่งเอาทั้งงงเลย โอเค เดี๋ยวผมจะซื้อลอเรียวนะครับผม เพราะว่าผมไม่มีลอเรียวนะครับ แล้วก็จะซื้อ skin ไปด้วยนะครับ มา อาจจะปรับ skin สวยขึ้นก็ได้นะ ใครจะไปรู้ล่ะ ซื้อแม่งเลย ไม่เสียตังค์ไม่ใช่ผมนะครับ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันแจกเพชรแจกอะไรฟรีไง กูก็เลยเปย์ตัวเองได้เต็มที่นะครับ ที่ผมชอบเซิร์ฟนี้ก็เพราะว่า มันแจกไง กูอยากซื้ออะไรกูก็ได้ซื้อไง เซิร์ฟไทยกูต้องเติมไง กูไม่มีตังค์ โอเคครับผมเลื่อนไปเลยครับผมเรื่อยๆนะครับ ตีมี่นะครับผม ตีมี่ตัวนี้นะครับผมเป็น skin ได้จาก 5v5 นะครับผม 5v5 7 ครั้งนะครับผม เล่น 7 ครั้งจะได้ตีมี่ร่างนี้นะครับ ว้าว สวยมาก แหลกด้วย สวยจริงๆนะครับผม แล้วก็เลื่อนไปเลยครับผม อาจจะมี skin อื่นอีกนะครับ ว้าวโคตรสวยร่างนี้สุดยอดนะครับผม โอ้โหแค่นี้ก็สวยแล้วนะอ้าวเป็นทาร่าด้วยครับผม โอ้โหโคตรสวยนะครับ ตัวนี้ผมต้องเติมแน่นอนเข้าไทยนะครับผมตัวนี้ผมเติมแน่นอนเพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบเล่นทาร่าอยู่แล้วไงผมเล่นมาตั้งแต่เซิร์ฟเปิดใหม่ๆนะครับผมเซิร์ฟไทยเปิดใหม่ๆนะ คือตัวนี้มันเป็นแบบตัวสุดแล้วอะสุดจริงๆอะโคตรถึกนะครับผม อ้าว เอลสุครับผมเป็นเอลสุร่าง legend นะครับผมว้าวร่างหุ่นยนต์โคตรเท่เย็ดเข้ โอ้ อร่อยเสียเงินอีกแล้ว โอ้เสียเงินอีกแล้วครับผม ผมว่ายังไงอะเซิร์ฟไทยมันต้องเอาเข้าแน่นอนมันต้องเอาเข้าไวแน่นอนเพราะว่าเซิร์ฟไทยเนี่ยมันค่อนข้างอัปเดต skin ไวนะช่วงนี้ เผลอๆผมปล่อยคลิปนี้ไปอะแม่งเอาเข้าเลยเชื่อปะ ทุกทีนี่ต้องรอ 2-3 เดือนเลยอะถึงจะเอาเข้าอะแต่ทุกวันนี้แม่งเอาเข้าไล่ๆกับเซิร์ฟเบต้าเลยนะ โอเคครับผมต่อไปเป็น คิเมล่าแน่นอนครับผมตัวนี้น่าจะเป็นคิเมล่านะครับ skin ใช่ด้วยเป็น skin ของคิเมล่านะครับผม แต่ไม่เห็นตัวนะครับ โคตรเท่นะคิเมล่า โหดจริงนะครับผมแล้วก็ข้างๆคิเมล่าจะเป็นของ ลืมชื่อ ลาวีเอลเป็น skin ของลาวีเอลนะครับ ว้าโคตรเท่นะครับผมลาวีเอลโคตรหล่อนะครับหล่อพอๆกับตูเลนเลย แต่ผมเล่นแน่นอนแต่ skin เนี้ยผมได้แน่นอนนะครับผมได้แน่นอนในเซิร์ฟนี้นะกูได้แน่นอน เพราะว่ากูจะไปเปิดกล่องนะครับ เลื่อนมาเลยครับผมเรื่อยๆครับผมเรื่อยๆเดี๋ยวหาดูก่อน เพราะว่า skin พวกนี้แม่งชอบหลบนะครับ skin ใหม่แม่งคือแบบดูตาลายอะไอ้เหี้ยหาไม่เจอ รู้สึกว่าคำหยาบเยอะจังเลยนะช่องผมเนี่ย <laughs> คำหยาบโคตรเยอะยัดเข้ โอเคครับผมเลื่อนมาเลยครับผมเรื่อยๆนะ เรื่อยๆครับผม skin ตัวสุดท้ายนะครับผมเป็นยีน่านะครับผมไม่แน่ใจว่า skin เนี้ยเซิร์ฟไทยเอาเข้าแล้วหรือยังนะครับแต่ผมว่ายังนะ เป็น skin ยีน่านะครับผมเป็น skin สุดท้ายนะครับผมเป็นร่างสุดท้ายแหละเพราะว่าข้างล่างเนี่ยผมมีหมดแล้วไง เนี่ยตั้งแต่โมทอสไล่ไปเลยเพราะว่าผมมีหมดแล้ว skin พวกเนี้ย โคตรเยอะนะ skin ผมโคตรเยอะนะผมบอกก่อนเลย เห็นไหมเนี่ย skin ผมทั้งนั้นเนี่ยโอ้ไม่อยากโชว์ เซิร์ฟนี้ skin กูเยอะ โอเคต่อมาเป็นกล่องนะครับผมกล่องก็จะเปิดเป็นของเทออนัสแล้วก็ของ skin ลาวีเอลนะครับผมแล้วก็ตัวลาวีเอลนะ3กล่องด้วยกันนะครับผมก็กล่องนี้เป็นกล่องรายวันนะครับผมจะซื้อไปก่อนเพราะว่ามันเอาเป็น อัพ rune ได้ กล่องลาวีเอลเนี่ยผมจะเริ่มสัก10นะครับ ผมจะเริ่มสัก10ก่อน ทุกกล่องผมจะเริ่มสัก10แล้วก็ไป20นะครับ ถ้ามันไม่ได้จริงๆนะ 10นะครับเอ้ยเยอะไป99เยอะไปเงินไม่พอ เอาแค่10พอนะ10พอเอาแค่10นะครับ ว้าวสุดยอดเลย ต่อมาเป็นกล่องลาวีเอลนะครับผมเป็นตัวฮีโร่นะครับไม่ใช่ skin เพราะว่ากล่อง skin เนี่ยผมซื้อไปแล้ว โอเคเดี๋ยวไปซื้อหน้า shop นะครับ ส่วนลอตเตอรี่เนี่ยซื้อเก็บไว้นะครับผมซื้อเก็บไว้ทุกวันนะถ้าคนเล่นได้แล้วนะครับผมเล่นเซิร์ฟนี้ได้นะครับผมแนะนำให้ซื้อลูกแก้วเก็บไว้ทุกวันนะครับถ้ามันอัปเดตทีนึงเนี่ยเราจะมีลูกแก้วประมาณ20กว่าลูกไงเราสามารถได้ skin rare ๆเยอะมากๆนะครับ อ่ะอันนี้ก็เป็นกล่องเปิดลาวีเอลนะครับผมกล่องละ500นะครับผม10กล่อง 5,000 ว้าเปิดไปเลยผมจะลงทุนสัก 20,000 พอนะครับผมเพราะว่าผมมีอยู่ประมาณ 25,000 นะ ผมจะลงทุนกับลาวีเอลแค่ 20,000 ถ้ามันไม่ได้จริงๆผมก็ไม่เอาแล้วนะลาวีเอลถ้าเกิดมันได้ผมก็จะลง rank ยาวๆนะครับผมสำหรับคืนนี้นะ ตอนนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยก็เป็นเวลา 2 ทุ่มนะครับผมเดี๋ยวเริ่มจากกล่องเทวนัทก่อนนะครับผม10กล่อง ว้าเกลือ แล้วก็มาเป็น skin วาคิลี่นะครับไม่ใช่ skin วาคิลี่ skin ลาวีเอลนะครับว้าเกลือ แล้วก็ มาเป็นตัวของ ลาวีเอลเลย โอ้โหทำไมมันเกลือวะ30กล่องเลยนะเพื่อน30กล่องเลยนะเดี๋ยวผมเปิดหน้า shop นะครับเปิดหน้า shop แม่งเลย เป็นลาวีเอล10กล่องพอเอาสัก10กล่องนะครับลาวีเอล10กล่อง เปิดเลยครับต้องได้แล้วล่ะ โอเคหมดไป10,000นะ10,000ลาวีเอลไม่ได้นะครับผมจะลงทุนอีกสัก10อันนะเป็น 15,000นะครับ ต้องได้แล้วล่ะ เป็นไงสุดยอด สุดยอดเป็นไรลูกเพ่ลาวีเอลผมได้แล้วนะครับต่อมาก็เป็น skin ลาวีเอลนะครับผมได้ตัวแล้วเราต้องได้ skin ใช่ไหมถึงมันจะเท่เว้ย เอาสัก20ไป ต้องได้แล้วล่ะ20อย่างเงี้ยต้องได้แล้ว ว้าวสุดยอดไปเลย ต่อมาเป็นเทลอนัสนะครับผมร่าง X1 นะครับผมเป็นร่างLegend ป่ะตัวนี้ถ้าเกิดจำไม่ผิดน่าจะเป็น Legend นะครับ เปิดเลย20ครับผม20กล่องต้องเปิดนะครับ ได้รัวๆของฟรีอ่ะเหมือนของฟรีนะครับเหมือนของฟรีเลย ว่าได้กรอบด้วย คือว่าเนี่ย3กล่องเนี้ยเหมือนกล่องฟรีนะครับคือยังไงเราเปิดยังไงเราก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาดู โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดู Valor Pass กันก่อนดีกว่านะครับว่า Valor Pass เนี่ย ซีซั่น15เนี่ยมันจะมีของอะไรดีๆมากนะครับผมมีเพชรอยู่เยอะมากๆนะเดี๋ยวผมจะซื้อนะครับผมถ้ามันมีของดีนะถ้ามันของไม่ดีเนี่ยผมก็จะไม่ซื้อนะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน ก็ร่างแรกนะครับผมเวลแรกนะครับผมจะเป็น ได้ skin ของยีน่านะครับผม ต่อมาเป็น20นะครับผมเป็นท่า warp ผมรู้สึกว่าไม่โอเคนะครับผมกับ Valor Pass ของซีซั่นนี้นะ ผมรู้สึกว่าไม่โอเคไม่โอเคเลยเพราะว่า ผมเป็นคนที่ขี้เกียจเก็บไงขี้เกียจเก็บเลเวลไงผมไม่ค่อยได้เล่นไง ดูดิเลเวล40ได้คิเมล่านะครับผมคือมันไกลกันมากๆนะ มันไกลมากๆนะครับผมไม่โอเคผมไม่โอเคกับ Valor Pass นี้นะ ก็เดี๋ยวดูเวล60นะครับผมจะได้ตัวดีหรือเปล่านะครับผม50ยังได้เป็นท่าวิ่งไอ้บ้าเอ้ยใครจะไปเล่นวะ โอ้เวล60เป็น เอรันดอร์นะครับผมเป็น skin เอรันดอร์ผมไม่โอเคนะครับผมไม่โอเคกับ Valor Pass นี้เลย ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดติดตามให้ด้วยนะครับไปละไปเจอกันใน part หน้า